นี่เป็นขนมไทยๆ ยี่สิบชิ้นห้าสิบบาท ขนมเยอะ ขนมไทยๆ แซลมอน มีท้องแซลมอนกับตัวแซลมอน แซลมอนไม้ละร้อย ท้องแซลมอนห้าสิบบาท หมูสะเต๊ะเจ้าสัว หมูสะเต๊ะเจ้าสัว ขายดิบขายดีเจ้านี้ อยู่โซนหนึ่งค่ะ โซนหนึ่ง กำลังทอดใหม่ๆเลย ทำกันใหม่ๆทุกวันนะคะ เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ กับวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ นี่ขนมเบื้อง วิธีทำ ขนมไทยๆนะคะ อนุรักษ์ คุณลุงแล้วขายของในเรือ กว่าจะเดินหาทางนี้เจอนะคะ ต้องก้มลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราลอดใต้สะพานข้าม สะพานรถวิ่งนะคะ ดูเขาใช้วิธีคีบแบบนี้นะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้าน โอ้โลละห้าสิบบาทเองเพื่อนๆ โลละห้าสิบ
ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมานั่งอยู่บนรถฟรีของกรุงเทพมหานครนะคะ ที่จัดบริการประชาชนค่ะ
เที่ยวทั้งหมดสี่ตลาดนะคะ เมื่อกี้นี้เรามารอที่ จุดป้ายขึ้นรถนะคะ หน้าสำนักงานเขตตลิ่งชันค่ะ
รถฟรีของกรุงเทพมหานครนะคะ จัดบริการประชาชนและนักท่องเที่ยวนะคะ ฟรีค่ะ ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ มีทั้งหมด สี่ ตลาดนะคะ ได้แก่ตลาดนะตลาดน้ำสองคลองตลิ่งชัน ตลาดน้ำตลิ่งชัน ตลาดน้ำลัดมะยม และตลาดน้ำวัดตะพานค่ะ รถฟรีนะคะกำลังเข้าสู่เส้นทางตลาดน้ำลัดมะยมค่ะ ตลาดน้ำลัดมะยมเป็นตลาดน้ำใหญ่นะคะ มีจุดขายของอยู่ทั้งหมด เจ็ดถึงแปด โซนด้วยกันนะคะ ทั้งของกินของใช้เบ็ดเตล็ดเยอะแยะมากมายค่ะ รถติดมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ถึงแล้วค่ะตลาดน้ำลัดมะยมนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินพาไปเดินชมนะคะ ตลาดน้ำลัดมะยมกันค่ะ
ว้าว ตอนนี้เป็นตลาดเก่านะคะ มีทั้งหมดเจ็ดตลาดนะคะ ที่คลองลัดมะยม โอ้โลละห้าสิบบาทเองเพื่อนๆ โลละห้าสิบ นี่เป็นโซนที่สองนะคะ เราไม่รู้จะเริ่มต้นจากไหนนะคะ เดี๋ยวเราขอเริ่มต้นจากโซนนี้แล้วกันนะคะ เท่าที่จำได้ ข้าวแช่ ที่ส่วนใหญ่แล้วเป็นตลาดของกินชาวบ้านนะคะ
เออแบบนี้เราไม่ชอบกินเออ
เดี๋ยวจะพาเลาะไปโซนอื่นนะคะ มันมีทางลัดไปอยู่ อันนี้ขนมเบื้อง วิธีทำขนมไทยๆนะคะ อนุรักษ์ ข้าวเม่าทอด
อันเนาะจ้ะ ของคุณใช้ ชื่ออะไรนะครับ ปุ๊ก
เจอคุณลุงแล้วขายของในเรือ กว่าจะเดินหาทางนี้เจอนะคะ ต้องก้มลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราลอดใต้สะพานข้าม สะพานรถวิ่งนะคะ ดูเขาใช้วิธีคีบแบบนี้นะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้าน
เอาเงินค่ะ
ขายโอเค
แล้วหนูต้องกลับไปค้างคืนไหมให้มันก้อน
ทอดมันเจ้าอร่อย
ไม่ต้องรอเลย ก็ยังขอไว้เป็นต้นอยู่อะ
เรือละมาดติดเครื่องยนต์ ไปแล้วนั่งเรือเที่ยว อันนี้โซนที่หนึ่งตลาดน้ำลัดมะยมโซนที่หนึ่งเมื่อกี้เราเข้าจากโซนที่สองนะคะ เข้ามาทะลุหาโซนที่หนึ่ง
วันนี้วันอะไรวะ
ข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวตังหน้าตั้งปะนอม
จ้อหนึ่งแล้วก็ไข่ปลาหมึกร้อยหนึ่งใช่ไหมคะ
มันลังนก เห็นอะไรอยากกินต้องซื้อเลย ไม่งั้นย้อนกลับมาไม่ถูกเพราะของเยอะ บ้าบิน ไตปลา โซนนี้จะอยู่ใกล้กับลานจอดรถนะคะ ตรงนี้ก็มีที่จอดรถ หมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียว ไก่ย่าง ส้มตำน้ำพริก แซลมอน มีท้องแซลมอนกับตัวแซลมอน แซลมอนไม้ละร้อย ท้องแซลมอนห้าสิบบาท หมูสะเต๊ะเจ้าสัว หมูสะเต๊ะเจ้าสัว ขายดิบขายดีเจ้านี้ อยู่โซนหนึ่งค่ะ โซนหนึ่ง อันนี้เข้าสู่คลองลัดมะยมโซนห้าค่ะ เดี๋ยวจะถึงจะพาข้ามสะพานไปฝั่งตรงข้ามนะคะ เป็นสวนค่ะ ไปกับทางลงเรือนะคะ ทางล่องเรือ ร้านนี้ถ้าจะขายดี คอหมูย่าง นมสด ส้มตำ มะนาวก็ถูก สามชามสามสิบบาท เนื้อซุย ฝรั่ง ฝรั่งซุยมี่ โลละสี่สิบห้าบาท เจ็ดใบร้อย น้ำมะพร้าว แก้วละสิบห้าบาท นี่เป็นขนมไทยๆ ยี่สิบชิ้นห้าสิบบาท ขนมเยอะ ขนมไทยๆ พริกหยวกยัดไส้หมู โหปลาเผา ปลานิล ปลานิลเขื่อน ปลาทับทิมเผาเกลือ นี้เข้าสู่คลองลัดมะยมโซนห้าค่ะ เดี๋ยวจะถึงจะพาข้ามสะพานไปฝั่งตรงข้ามนะคะ เป็นสวนค่ะ โซนหกค่ะ โซนหก ไปโซนหกเดี๋ยวข้ามคลองไปฝั่งนู้นนะคะ มีไอศครีมกะทิสดด้วย กำลังทอดใหม่ๆเลย ทำกันใหม่ๆทุกวันนะคะ เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ กับวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ร้านถั่วทอดแม่กองค่ะ อยู่โซนหกค่ะ คลองลัดมะยม โซนหกค่ะ โซนหก โซนหก ข้ามคลองไปเลย ข้ามคลองไปเลย อันนี้เป็นสะพานข้ามคลองบริเวณ คลองลัดมะยมโซนที่หกค่ะ จะข้ามไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่สามารถชมสวนของชาวบ้านได้นะคะ เรือจ้างค่ะ เป็นแบบไทยๆนะคะ ก็จะมีคน ยืนพายนะคะ แบบสมัยก่อนนู้นเลยค่ะ เรือจ้าง
ข้ามมาฝั่งตรงข้ามกับโซนหกนะคะ ก็จะเป็น เอ่อถนนเดินนะคะ เลียบคลองนะคะเนี่ยฝั่งนู้นคือที่เราเพิ่งเดินมาเมื่อสักครู่นะคะ ส่วนฝั่งนี้คือฝั่งตรงกันข้าม ด้านในจะมีสวนตะบองเพชรนะคะ มีคาเฟ่ค่ะ นี่เรือนักท่องเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวกลับมาแล้ว ก็มีสมุนไพรนะคะ มียาดม มีมะตูมกระเจี๊ยบพุทรานะคะ เก๊กฮวย โกมลสมุนไพรนะคะ มีร้านของเล่นอนุรักษ์แบบเก่าๆ ไทยๆ ออกมาด้านนี้ก็เป็นลานจอดรถเหมือนกันนะคะ มีลานจอดรถเยอะนะคะ เดินเล่นริมคลอง อันนี้เป็นลัดมะยมโซนที่เจ็ด ที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นะคะ เป็นโซนที่เจ็ด เดี๋ยว ไม่แพงตัวละร้อย สวยนะสร้อยข้อมือ
จ้าขอบพระคุณค่ะ Yeah, that's so handmade. พอหรอเชอร์ทอย
อันนี้เขาเรียกโซนไหนอะ
แค่หนึ่งค่ะพี่
โซนหนึ่งริมถนนเลยเนาะ เป็นร้านขายพวกเครื่องประดับนะคะ อยู่โซนที่หนึ่งเลยค่ะ ติดกับถนนนะคะ ริมถนนเลยค่ะ ใส่เป็นกล่อง ขายยังไงคะเป็นกล่อง
กล่องละสามสิบ
ตอนนี้ก็ออกมารออีกตรงโซนสองเหมือนอย่างที่เราลงลงรถเมื่อสักครู่นะคะ จะนั่งรถไปที่เอ่อตลาดน้ำวัดสะพานนะคะ ไม่รู้วายไปหรือยังนะคะ
เจ๊เจ๊เจ๊ได้นี่เปล่าเนี่ย ซื้อค่ะ เดี๋ยวนั่งรออยู่แถวเนี้ย อันเดี๋ยวจะไปดูแป๊บนะเอามา
รอรถยาวเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะ มีที่นั่งหรือเปล่า แต่ส่วนมากจะลงที่ตลาดน้ำลัดมะยมกันเยอะนะคะ แล้วเราก็ขึ้นต่อจากเขาเลยนะคะ ก็จะไปถึงที่ตลาดน้ำวัดสะพานนะคะ มีบริการเที่ยวนะคะ ของรถกรุงเทพมหานครนะคะ เอ็ม บี ที กรุงเทพมหานครค่ะ สีขาวเหลืองนะคะ